ค่ะพี่พี่ๆนี่เป็นการไปทะเลของหนูค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะ ที่หนูได้ไปทะเล เห็นทะเลครั้งแรก สวยมากเลยค่ะ หนูเล่นทรายสนุกมากเลยค่ะ พ่อซื้อของเล่นใหม่ให้หนูเลยนะคะ ไว้เล่นตักทรายค่ะ แล้วพ่อก็พาหนูไปเที่ยวทะเลหาดน้ำใส ทะเลสวยมากเลยค่ะพี่ๆชอบมากเลยค่ะ ให้พี่ๆมาเที่ยวจากหนูกับหนูจังเลย เพราะว่าทะเลมันสวยมาก คุณมิตรภาพดีๆ ที่มอบให้หนูนะคะ ไม่มีวันลืมน้ำใจพี่ๆเลยค่ะ นี่ก็คือทะเลครั้งแรกของหนูนะคะพี่ๆและนี่ก็ทะเลครั้งที่สองของหนูค่ะ บางแสนที่หนูไปน้ำกำลังใสเลยค่ะ วันที่หนูไปวันนั้นน้ำเขียวมาก หนูเล่นไม่ได้พ่อก็เลยพาหนูมารอบที่สองค่ะนี้หนูได้เล่นน้ำเต็มที่มากเลยค่ะ แล้วก็ได้เล่นที่ตักทรายด้วยค่ะ ถึงแดดจะร้อน แต่หนูก็สู้มากเลยค่ะพี่ๆ เพราะว่าหนูอยากเล่นน้ำทะเล พ่อบอกให้หนูเข้าร่มบ่อยมาก เพราะว่าอากาศมันร้อนมากๆค่ะพี่ๆ หนูก็สนุกมากเลยค่ะ นอนแช่น้ำเลยค่ะ พาหนูเดินทางมาจากพิษณุโลกนะคะ ถึงบางแสน ระยะทาง สี่ร้อย กิโลเลยค่ะ พ่อบอกว่าเป็นความสุขของหนูพ่อทำให้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ อยากจะบอกพ่อว่าหนูรักพ่อที่สุดเลยค่ะ